สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิรดาบุญรักษ์ เลขที่ 31 ชั้นม.2/8 ค่ะ วันนี้จะมาอ่านโคลงสุภาษิตโสรถไตยางค่ะ 3 สิ่งที่ควรจะกระทำให้มี หนังสือสอน สั่งข้อ วิทยา เว้นบาปเสาะกัลยา มิตรไว้ หนึ่งขาดปราดโทสา คติห่อใจเฮย สามสิ่งควรมีให้ มากยังยืนเจริญ ต่อไปก็จะเป็นโครงสุภาษิตนฤทุมปนาการ เพราะอดพูดในเวลาโกรธ สามารถอาจห้ามงด วาจาตนเฮย ปางเมื่อยังโกธา คุ้นแค้น หยุดคิดพิจารณา แพ้ชนะก่อนหน้า ชอบผิดคิดเห็นแม้น ไม่ยังเสียความ และสุดท้ายนี้คือโครงสุภาษิตอิสิปกรณา อย่าควรประมาทผู้ทุรพล ศพเคราะห์คราวขัดสน สุดรู้ เกลือเข้าศพลายดน ได้เหตุมีเห มากพวกคงมีผู้ ระลึกเขาคุณสนอง ขอบคุณค่ะ